โปรดฟังกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพรปีใหม่
ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระที่จะขึ้นปีใหม่ เป็นเวลาที่เราระลึกถึงกัน ด้วยความเบิกบานใจ พร้อมกับส่งความปรารถนาดีและไมตรีจิตไปอวยพรแก่กันและกัน ให้สำเร็จประสงค์ ในความปรารถนา ทุกๆสิ่ง สิ่งปรารถนาของแต่ละคน คงจะไม่แตกต่างกันนัก คือคงจะปรารถนาความสุขกายสบายใจ ความสมบูรณ์ ด้วยพลานามัย ด้วยทรัพย์ ด้วยเกียรติ ด้วยฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง ตลอดจนความสงบร่มเย็น ว่าด้วยความสงบร่มเย็น อาจจะพูดได้ว่า มีเป็นสองส่วน คือความสงบภายนอก กับความสงบภายใน ภายนอก ได้แก่สภาวะแวดล้อม หรือสภาวะความเป็นอยู่ ที่เป็นปกติ ปลอดโปร่งจากสิ่งรบกวน ที่ทำให้เกิดภัยอันตราย หรือเกิดความกระวนกระวาย เดือดร้อนต่างๆ เช่น น้ำท่วมไฟไหม้ หรือความขัดแย้งวุ่นวาย ความมุ่งร้ายทำลายกัน ภายใน ได้แก่จิตใจที่สะอาดแจ่มใส อิ่มเอิบสบาย ไม่มีกังวล ไม่มีความขุ่นเคืองขัดข้องใจ ความสงบภายใน หรือจิตใจที่ปลอดโปร่ง จากสิ่งรบกวน นี้สำคัญมาก ควรจะทำให้มีขึ้น เพราะผู้ที่มีจิตใจ สงบ จะใช้ความคิดพิจารณา ของตนได้อย่างกว้างขวาง และถูกต้องดีขึ้น ความคิด ที่ประกอบด้วยความสงบนี้ มีศักยภาพสูง อาจจะนำไปใช้คิดอ่านสร้างสรรค์ สิ่งที่จะอำนวยความสุข ความเจริญ ก้าวหน้า ตลอดจนชื่อเสียงเกียรติคุณ อันเป็นสิ่งที่แต่ละคนปรารถนา ให้สำเร็จผลได้ ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านทั้งหลาย พยายามทำความคิดความเห็น ให้กระจ่างแจ่มใส ทำความเข้าใจอันดีในกันและกัน ให้เกิดขึ้น แล้ว นำความคิดความเข้าใจ ที่ดีนั้น มาผสมประสานกัน ให้สอดคล้องเข้ารูปเข้ารอย เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนากิจการงานของตน ของส่วนรวม ให้ดำเนินก้าวหน้าไปโดยราบรื่น และมั่นคง บรรลุถึงจุดประสงค์ตามที่ปรารภปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงปกปักรักษาชาติไทย ชาวไทย ให้แคล้วคลาดจากทุกข์ จากโทษ จากภัยอันตราย และเหตุชั่วร้ายทุกสถาน บันดาลให้แต่ละคนมีกำลังกาย กำลังใจ กำลังปัญญา และกำลังสามัคคีอันกล้าแข็งพร้อมมูล ที่จะประกอบกรณียกิจน้อยใหญ่ ให้เกื้อกูลส่งเสริมกัน เพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ตนประโยชน์ชาติ ทั้งสามารถทำรงรักษาอิสรภาพ อธิปไตยและความเจริญร่มเย็นของบ้านเมือง ให้สถิตเสถียร อยู่ตลอดไปชั่วกาลนาน ขอทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล และสรรพสิ่งอันพึงประสงค์ พร้อมทุกประการ ทั่วหน้ากัน